สวัสดีครับคุณอามีตัวแทนแล้วก็ลูกค้าฝากถามมานะครับว่า
ครับ ครับ
อาโนตเนี่ยกินสินค้าตัวนี้จริงไหม
อ๋อเอ็นสกายโน้ตใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> กินสิครับกินเองฮะก่อนที่คนทั้งประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่จะรู้จากแบรนด์ของคำว่าเอ็นสกายโน้ตเนี่ย ผมลองกินเองล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วนะครับหลังจากนั้นก็กินมาตลอดนะฮะหลังจากท่านกินเอ็นสกายโน้ตแล้วผมบอกงี้เอาแบบผมก็ได้กินวันเว้นวันยังได้เลย แต่ถามว่าแล้วมันจะเป็นอย่างไรถ้ากินวันเว้นวันของเขาดีครับสุขภาพมันก็ดีนะฮะดังนั้นผมยืนยันนะครับผมโน้ตเชิญยิ้มนะครับกินจริงครับ
แล้วก็มีคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วสินค้าตัวนี้ครับช่วยเรื่องอะไรแล้วก็เหมาะกับใครครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมตัว N Sky Note นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โลโก้นี้เลยนะครับคือช่วยเรื่องเข่าเรื่องข้ออย่างที่ผมพูดประจำว่าเรื่องเข่าเรื่องข้อขอให้เราดูแลปวดเมื่อยไม่ว่าเข่าข้อคอหลังไหล่ท่านที่ทำงานหนักแล้วก็เคย ประสบอะไรมาก็แล้วแต่ว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่ถ้าทีเจอมันก็เอ๊ะมันจะหลอกขายแต่มั่นใจว่า N Sky Note นี่ช่วยได้ครับเรื่องข้อเรื่องเข่าขอให้เราดูแลและจะถามว่าเหมาะกับวัยไหน ได้ทุกวัยแหละครับนะฮะจะวัยรุ่นก็ได้วัยรุ่นก็เมื่อยเป็นนะครับวัยรุ่นก็ปวดหัวเข่าเป็นคนอายุเยอะมันอาจจะปวดมากกว่าวัยรุ่นก็ลองดูแล้วกันครับ ไม่ต้องเชื่อผม 100% แต่ท่านลองแล้วท่านจะบอกว่าเฮ้ยไอ้โน้ตเชิญยิ้มนี่มันพูดจริงนี่หว่าฝากด้วยครับ N Sky Note เรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแลครับ
ครับแล้วก็ครับวันนี้เนี่ยมามีโอกาสได้มาทานข้าวกับตัวแทนแล้วก็ได้ยินเรื่องราวผลลัพธ์จากลูกค้าแล้วก็ผลลัพธ์จากการที่จำหน่ายสินค้าตัวนี้
อ๋อ
หลายๆเรื่องราวอารู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช้คำว่าชื่นใจครับขอบคุณ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่สั่งเข้ามาจากตัวแทนจำหน่ายวันนี้มานั่งคุยแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะตัวแทนจำหน่ายที่เขาจำหน่ายให้ท่านนะที่สั่งมาจากหลายๆประเทศนะฮะ แล้วก็ผลลัพธ์เขาบอกว่า ทานกันแล้วมันได้ผลทานแล้วเขาดีขึ้นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเขาดีขึ้นแค่นี้ผมดีใจแล้วครับ ถามว่าเอาดีใจเพราะมึงได้เงินสิ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ผมนะครับ โน้ตเชิญยิ้มนะครับ N Sky Note แล้วผมกล้าพูดได้ว่าก็ย้ำอีกครับกินจริงใช้จริงทดลองจริงแล้วก็ดีจริงๆซะด้วยผมไม่อยากจะพูดคำว่ามันดีจริงอะกลัวมันจะเกินเลยไปลองสั่งไปครับตัวแทนจำหน่ายนะจนแทนจำหน่ายของเรามีหลายที่ด้วยกันแล้วติดต่อจากตัวแทนจำหน่ายของเราโดยตรงนะครับ จะได้ของจริงครับผมกลัวว่าจะมีของปลอมเอ๊ะทำไมมีของปลอมด้วยเหรอบางคนถาม ไม่รู้อาทำไมถ้าของเราไม่ดีคงไม่มีของปลอมหรอกครับเขาปลอมเพราะของเราดีดังนั้นฝากด้วยครับ N Sky Note ครับ
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับอยากให้อาฝากอะไรถึงลูกค้าแล้วก็ฝากถึงตัวแทนด้วยครับ
ฝากถึงตัวแทนทุกท่านนะครับขอให้ท่านซื่อสัตย์ต่อผลิตภัณฑ์ของเราแบรนด์ของเราและฝากถึงลูกค้าด้วยไว้วางใจพวกเรานะครับตัวแทนจำหน่ายที่พวกเรามอบหมายให้นะครับไม่ใช่นึกเขาจะมาเป็นตัวแทนแล้วละคุณเอาไปขายเลยเราได้เงินไม่ใช่เรามีการอบรมเรามีการบอกกล่าวกันว่าต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าขนาดไหนส่งของแล้วตามจำนวนที่เขาสั่งหรือเปล่าแล้วของเนี่ยได้ช้าเกินไปหรือเปล่าอันนี้เราเข้มงวดเรื่องนี้มากครับเพราะทุกคนสั่งไปก็อยากจะได้ของดีของจริงเอาไปลองชิมนะใช้คำว่าลองชิมนะชิมกันก่อนนะครับถ้าดีแล้วก็จะได้เป็นลูกค้าเราต่อไปฝากถึงตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับจากใจของ N Sky Note ให้ท่านซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและลูกค้าก็จะรักท่าน ขอบคุณครับที่เป็นลูกค้าของเราจากใจจริงของ N Sky Note เรื่องเข่าเรื่องข้อขอให้เราดูแลครับ
ขอบคุณครับ
ครับ